ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ ชะ วันก่อนเที่ยงนะครับของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน หกหก นะครับ เอ่อเมื่อคืนนี้นะครับเพื่อนสมาชิก เข้ามาสอบถามในเรื่องของ ทุเรียนนะครับ ยอดเป็นก้านธูปนะครับ ยอดทุเรียนเป็นก้านธูปใบร่วง เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ผมรวบรวมนะครับประสบการณ์ จะมาแชร์ให้เพื่อนสมาชิก ได้รับทราบอย่างนี้นะครับว่ายอดทุเรียนที่จะเป็นก้านธูปนั้นมีสาเหตุด้วยกัน สี่ห้า ประเด็นนะครับมีอยู่ห้าประเด็นหลักๆนะครับ เท่าที่ผมได้ได้พบได้เจอแล้วก็ มีประสบการณ์โดยตรงครับข้อที่หนึ่งครับ น้ำไม่เพียงพอนะครับเพื่อนสมาชิกดูตรงนี้นะครับ น้ำไม่เพียงพอ ใบจะห่อเหี่ยวครับ ไม่ว่าจะเป็นใบแก่ใบอ่อนจะห่อเหี่ยวใบเหลืองนะครับแล้วก็ร่วง นะครับ ใบเหลืองแล้วก็จะร่วงนะครับเนี่ยใบห่อเหี่ยวแม้แต่หญ้าพวกนี้ยังห่อเหี่ยวนะครับใบเหลืองใบร่วงนะครับ อ่าก็ พอร่วงเสร็จนะครับแต่ยังไม่เป็นก้านธูปนะครับในกรณีที่ที่ขาดน้ำนะครับเนื่องจากว่าใบห่อใบเหี่ยวนะครับ อ่า มันก็จะออกสลดสลดใบก็จะแห้งๆประมาณนี้นะครับใบก็จะแห้งแต่ใบเหลืองใบใบใบที่ใกล้ๆยอดเนี่ยมันก็จะร่วงนะครับแต่ไม่ถึงกับเป็นก้านธูปนะครับแต่ยังมียอดแต่ว่ายอดไม่เดินนะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือ ทุเรียนขาดน้ำครับ สองเชื้อราเข้ารากนะครับใบร่วง ใบไหม้ และ และจะเป็นก้านธูปนะครับนี่คือ ทุเรียนที่ ที่เป็นเชื้อรานะครับ ที่เป็นเชื้อราเดี๋ยวผมจะดูครับ ถ้ากรณีเป็นเชื้อรา เดี๋ยวผมหาต้นที่ที่เป็นเชื้อรานะครับ แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า ทุเรียนที่เชื้อราเข้านะครับมันจะเป็นก้านธูปนี้พอดีเลยครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเชื้อรานะครับเนี่ย พอใบใบมันจะร่วงครับแล้วมันก็จะเป็นก้านธูปประมาณนี้ แต่มันก็จะแตกที่ใหม่นะครับใบใหม่มันไม่แตกที่เดิมเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นเชื้อราเห็นไหมครับเนี่ยตอนเช้าๆนะครับเราเดินเข้ามาดูมันจะเป็นขาวๆตรงนี้ครับ นะครับมันจะเป็นเชื้อราเห็นไหมครับเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นเชื้อรานะครับ เอ่อเรารู้จากตรงไหนผมได้ทำคลิปไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า กรณีที่เป็นเชื้อราใบ ใบแก่ๆมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนสมาชิกดูนี่ ใบแก่มันจะเป็นเป็นลายๆด่างๆแล้วปลายใบมันก็จะไหม้นะครับแล้วก็ ใบร่วงแล้วก็จะเป็นก้านธูปอย่างนี้นะครับนั่นคือข้อที่สองเป็นเชื้อรานะครับ ส่วนข้อที่สามครับเพลี้ยไฟลายแดงนะครับ เพลี้ยไฟลายแดง เอ่อเข้านะครับก็จะเป็นใบอ่อนจะบิดงอนะครับใบอ่อนๆเดี๋ยวผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมมาดูต้นนี้ใบอ่อนจะบิดงอนะครับใบเล็กๆนะครับใบนี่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 อย่างนี้นี่ พอดีเลยครับเนี่ยเพลี้ยไฟลายแดงนะครับใบอ่อนมันจะเกิดที่ใบอ่อนเท่านั้นนะครับ พวกเพลี้ยไฟมันจะกินที่ใบอ่อนใบแก่มันไม่กินนะครับมันจึงมาเกิดตรงที่ตรงนี้และหลังจากนั้นมันก็ร่วงนะครับพอร่วงปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นก้านธูปนะครับ ถามว่าตายไหมไม่ตายครับแต่มันก็จะรอยอดใหม่รอบใบใหม่นะครับ ใบอ่อนก็จะบิดงอปลายใบอ่อนมันก็จะไหม้แล้วก็เป็นก้านธูปนะครับนั่นคือข้อที่สามข้อที่สี่ครับเค็มปุ๋ยครับเดี๋ยวผมจะพามาดู ทุเรียนที่เป็นเค็มปุ๋ยนะผมมีนะครับเพราะผมหนักมือไปหน่อยนะครับนี่ทุเรียนอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วว่าวิธีการสังเกตของทุเรียนเค็มปุ๋ยใบแก่มันจะร่วงนะครับใบอ่อนจะบิดงอแล้วก้านใบมันก็จะยาวส่วนปลายใบก็จะไหม้ปลายยอดก็จะเป็นก้านธูปเห็นไหมครับใบแก่ต้นนี้จะไม่มีเลยนะครับ ใบแก่จะไม่มีแล้วก็จะเหลือแต่ใบอ่อนแต่ใบอ่อนก็จะบิดงอเห็นไหมครับเนี่ยใบอ่อนคอมันก็จะอ่อนๆผมได้ทำคลิปไป สองสาม ครั้งแล้วนะครับในเรื่องนี้และที่สำคัญก้านใบก้านใบที่เป็นใบอ่อนตัวนี้นะครับมันจะยาวเห็นไหมครับเนี่ยมันจะยาวแล้วใบอ่อนร่วงก็จะเป็นก้านธูปอย่างนี้นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเอาดินออกนะครับรดน้ำให้ฉ่ำนะครับให้เขาแตกใบใหม่ส่วนยอดพวกนี้ก็สามารถคลิปแล้วก็หนีบทิ้งได้นะครับมันก็จะสามารถที่จะแก้ไขได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่ห้าครับน้ำขัง ฉ่ำแฉะ ใบก็จะเหลือง นะครับ ใบ ใบเหลืองนะครับรากเน่าใบร่วงแล้วก็เป็นก้านธูป เอ่อเดี๋ยวผมดูก่อนว่าทุเรียนผมมีไหมผมมีทุก ทุกอันนะครับไม่มีนะครับไม่มีใบที่เหลืองนะครับเอ่อหมายถึงว่าถ้าทุเรียนนะครับแล้วน้ำขังนะครับมันเป็นแอ่งนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เป็นโคกพอมันเหลืองนะครับพอมันขังมากๆนะครับพวกพวกพวกใบแก่มันจะเหลืองครับเหลืองแล้วก็เหลืองทั้งต้นนะครับเหลืองทั้งต้นถ้าเหลืองเฉพาะใบแก่เขาเรียกว่าขาดไนโตรเจนนะครับแต่ถ้าเหลืองทั้งหมดเรียกว่า เชื้อรามัน เริ่มเข้ารากนะครับก็คือคือมันเป็น รากเน่านั่นเองนะครับเนื่องจากว่าน้ำขังนะครับเขาดึงอาหารขึ้นสู่ลำต้นไม่ได้นะครับเพราะว่ารากเขาเน่าอย่างนี้เป็นต้นและสุดท้ายก็จะร่วงนะครับร่วงทั้งใบอ่อนใบแก่แล้วก็จะเป็นก้านธูปเช่นกันนะครับก็มีทั้งหมดอยู่ ห้าข้อนะครับที่เพื่อนสมาชิก ที่จะต้องระวังในเรื่องของทุเรียนนะครับทั้งสังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นก้านธูปนะครับ ก็ น้ำไม่เพียงพอก็คือ อย่างที่ผมได้กล่าวแล้วนะครับใบจะห่อเหี่ยวนะครับ สุดท้ายมันก็จะร่วงแต่มันไม่เป็นก้านธูปนะครับมันจะร่วงแต่ปลายยอดมันไม่เดินนะครับแล้วก็คอยอด ที่เป็นคอกิ่งก้านพวกนี้นะครับเนี่ย คอกิ่งก้านพวกนี้นะครับเนี่ยคือมันจะแห้งๆเหี่ยวๆหรอกครับมันจะดูง่ายครับมันเหมือนกันทุกพืชนะครับถ้าพืชขาดน้ำอ่ะมันจะดูง่ายครับแล้วก็ค่อยๆเหี่ยวแล้วก็ค่อยๆร่วงนะครับ ถ้าเราให้น้ำมันก็ฟื้นคืนนะครับอย่างนี้เป็นต้นส่วนเชื้อราเข้ารากเนี่ยนะครับก็จะเป็นเชื้อราเข้ารากมันก็จะเป็นใบประมาณนี้นะครับเนี่ยก็ไปดูคลิปเดิมที่ผมได้ทำอธิบายไปแล้วนะครับก็เป็นสาเหตุที่เข้ารากด้วยแล้วก็ขึ้นสู่ใบแล้วใบมันก็จะไหม้ที่ปลายใบนะครับปลายใบไม่ไหม้อย่างนี้แหละนะครับเนี่ยแล้วสุดท้ายมันก็จะร่วงเนี่ยมันแก่อย่างนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าก็เป็นจุดตามใบแล้วก็ปลายใบมันก็ไม่ไหม้นะครับไม่ไหม้ประมาณนี้และหลังจากนั้นมันก็ร่วงนะครับถ้าเราคุมไม่อยู่นะครับยอดจะไม่เดินนะครับมันก็จะร่วงทั้งใบอ่อนใบแก่และสุดท้ายพวกนี้นะครับยอดมันไม่เดินนะครับยอดมันก็จะเป็นออกมาสั้นๆเป็น เป็นยอดผลิแดงเล็กๆสั้นๆแล้วยอดตัวนี้ก็จะงอๆเขาเรียกว่ายอด ยอดกุดนะครับทุเรียนยอดกุดนะครับมันจะเป็นทุเรียนยอดกุดนะครับก็ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับในเรื่องของการเปรียบเทียบ ระหว่างเค็มปุ๋ยนะครับกับ เชื้อราเข้าแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรไปดูคลิปเดิมนะครับวิธีการแก้ก็ต้อง ใช้ทั้ง ทั้งไตรโคโรมานะครับแล้วก็ เฮกซะโคนาโซนฉีดหรือแมนโคเซปนะครับทางดินก็อาจจะเป็นเมทาเล็กซิลสลับกันไปเพื่อรักษาแล้วก็ทำโคน ทำโคนให้สะอาดให้แสงแดดส่องเข้าได้แล้วก็งดการให้น้ำนะครับ จากการที่ให้สามสิบนาทีก็ลดเหลือแค่สิบนาทีสิบห้านาทีครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของการที่เคยให้อย่างนี้เป็นต้นก็จะช่วยได้ในเรื่องของ เชื้อราเข้ารากนะครับส่วนเพลี้ยไฟลายแดงนะครับช่วงนี้เป็น เมษายนนะครับเพลี้ยไฟลายแดงนี่มักจะเข้านะครับถ้าเพลี้ยไฟ เข้าก็สังเกตง่ายๆครับก็จะไปดูที่ใบดาบนะครับถ้าใบดาบงอๆหยิกๆแล้วก็ใบอ่อนนะครับใบอ่อนถ้าใบอ่อนนะครับบิดๆนะครับมันไม่กลางบิดแล้วก็ปลายใบตรงนี้นะครับปลายใบตรงนี้มันไม่มันมันห่อนะครับมันห่อ ก็ไปดูคลิปเดิมที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับว่าอาการทุเรียนถูก เพลี้ยไฟลายแดงเข้านะครับแล้วมันก็ร่วงนะครับร่วงมัน มันก็จะเป็นการทูบวิธีการแก้นะครับก็จะต้องใช้พวกออทูตเอยหรืออะบาเมกตินหรือ สลับกันกับไซเพอร์เมทรินอย่างนี้เป็นต้นนะครับฉีดทุกสิบวันนะครับอย่าง ผมว่าฉีดครั้งเดียวก็อยู่นะครับผมไม่เคยฉีดฉีดทุกทุกสัปดาห์หรือว่าสิบวันฉีดครั้งไม่ไม่เป็นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเพลี้ยไฟมันไม่ได้รุนแรงถ้าเรา รู้สังเกตอาการได้นะครับก็ฉีดนะครับรดน้ำ ทั้งใบทั้ง ทรงพุ่มเขาให้ฉ่ำนะครับตอนเย็นๆนะครับหกโมงเย็นก็ฉีดนะครับข้ามคืนก็หายครับ มันเป็นสิ่งที่ที่เราป้องกันได้มันไม่ใช่รุนแรงถ้ารุนแรงนี่จะเป็น เป็นเชื้อรานะครับถ้าเชื้อรานี่ค่อนข้างรักษายากนะครับก็คือเป็นศัตรูของทุเรียนที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรในเรื่องของเค็มปุ๋ยอยู่ที่เรานะครับอยู่ที่เค็มปุ๋ยก็คือใจร้อนนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ที่ทำการทดลองปุ๋ยด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะครับทั้งทดลองสารเคมีทดลองยี่ห้อของปุ๋ยสูตรปุ๋ยนู่นนี่นั่นบางทีมากไปนะครับทุเรียนไม่ชอบอะไรที่ทำทำมากนะครับปุ๋ยก็ไม่ต้องการมากนะครับใส่ทุกสัปดาห์ได้แต่ไม่ให้เกินสิบเม็ดครับแล้วก็ใส่บริเวณนอกทรงพุ่มอย่างนี้เป็นต้นถ้าสมมุติว่าเราเอ่อเราไม่มีเวลานะครับเราใส่หนึ่งกำมืออย่างนี้ หกสามสาม มูลค้างคาวหรืออาจจะเป็นขี้ไก่อัดเม็ดอะไรก็แล้วแต่หนึ่งกำมือแล้วกะว่าหนึ่งเดือนแล้วค่อยเข้ามาใส่อีกครั้งหนึ่งน่ะไม่แน่นะครับไม่แน่มีสิทธิ์โอกาสที่จะเป็น พวกใบไหม้ได้นะครับใบก็จะร่วงเช่นกันเพราะฉะนั้นให้ให้คือต้องดูแลเขาอย่างสม่ำเสมอครับทั้งทางดินและทางใบนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องน้ำนะครับก็ มีวิธีการดูถ้าสมมุติว่าเราหนักมือไปหน่อยหนึ่งก็อัดน้ำให้ให้มากๆนะครับให้เปรียบเสมือนฤดูฝนเราใส่ปุ๋ยฤดูฝนครับใส่เป็นกำนะครับใส่เป็นกำ มันก็ไม่ทำให้ใบไหม้เนื่องจากว่าฝนมันตกฝนมันชะล้างนะครับมันก็ความเค็มอะไรต่างๆมันก็จะไหลหนีนะครับ ธาตุไนโตรเจนมันก็ซึมลงดินด้วยแล้วก็ระเหยทิ้งด้วยอะไรประมาณนั้นส่วนที่เป็นธาตุอื่นๆธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมมันก็จะถูกน้ำชะล้างหนีไปมันก็จะไม่เค็มเห็นไหมครับเวลาเราใส่ปุ๋ยในช่วงฤดูฝนในส่วนมากมันจะไม่เค็มนะครับด้วยอากาศความชื้นด้วย ด้วยการที่ฝนมันลงบ่อยๆด้วยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าเค็มปุ๋ยก็ให้ลดน้ำนะครับลดน้ำให้มากๆนะครับลดน้ำให้มากๆวันเว้นวันแต่ลดจำนวนปริมาณแบบน้ำไหลพาสาร ที่ว่าเป็นสารเคมีออกไปนะครับส่วนน้ำขังน้ำแฉะอันนี้ก็เราก็ต้อง อวิธีการแก้ไขนะครับก็คือ เพื่อเสริมโคกนะครับในกรณีที่น้ำขังอย่างสมมุติว่าตรงนี้นะครับเราเป็นทรงซาลาเปานะครับ มันเป็นแอ่งตอนแรกๆมันเป็นทรงเสมอหน้ากองนะครับแต่พอหกเดือนลงไปนะครับ ตรงนี้ดินมันยุบลงไปรดน้ำไม่บ่อยดินมันยุบนะครับวิธีการแก้นะครับอย่าเอาดินไปกบตรงนี้นะครับที่โคนให้เสมอกับตรงข้างๆไม่ได้นะครับตายอย่างเดียวมีอย่างเดียวก็คือเราเอาดินพวกบริเวณนี้ให้มัน slope เอียงลงนะครับหรือ slope ข้างใดข้างหนึ่งนะครับอย่าให้น้ำขังก็คือสไลด์ลงข้างใดข้างหนึ่งนะครับนั่นคือวิธีแก้เวลารดน้ำปุ๊บเนี่ยฝั่งนี้มันอาจจะเป็นขอบที่มันบริเวณสูงนะครับเนี่ยขอบสูงแต่ตรงนี้เป็นแอ่งเราก็ไปปรับด้านใดด้านหนึ่งอาจจะไม่ต้องไปปรับทั้งทั้งทั้งรอบๆทรงพุ่มก็ได้นะครับไปปรับด้านใดด้านหนึ่งก็คือให้มันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งฝั่งนี้ก็ทำดินปกตินะครับอย่างเงี้ยผมก็เคยทำมันก็แก้ไขได้ครับวิธี ที่จะแก้ไขไม่ให้น้ำขังน้ำฉ่ำแฉะนะครับก็คงจะ มีสาระเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้เพื่อนสมาชิกที่เข้ามาถามว่าทุเรียนใบ เหลืองแล้วก็ใบร่วงแล้วก็ท้ายสุดก็เป็นก้านธูปนะครับก็มีสาเหตุ สี่ห้า ข้อดังที่ได้กล่าวแล้วก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดี